สวัสดีครับ ผม MG สิทธิกรฤทัยพิรักษ์นะครับ หรือโค้ชกร วันนี้เราก็มาพบกันใน YouTube แผนการตลาด แผนรายได้ของบริษัทมารวยด้วยกัน ด้านที่ 3 รายได้ด้านที่ 3 เงินล้านบริหารทีมแบบไม่มีลิมิต รับรายได้ด้านที่ 3 จากโบนัสเงินล้านบริหารทีมแบบไม่มีลิมิต หลายๆคนนะครับ อาจจะสงสัยว่าวันนี้นะครับ บริษัทมารวยด้วยกัน จ่ายโบนัสแบบไม่มีลิมิตจริงเหรอ ทำได้ยังไงนะครับ บริษัทมารวยด้วยกันนะครับ เป็นการทำธุรกิจแบบ uni level นะครับ เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับบริษัทเครือข่ายในเมืองไทย ที่มีแผนการตลาดแบบ binary หรือ 2 ขานะครับ แต่ในบริษัทมารวยด้วยกันครับ เราเน้นการทำธุรกิจแบบหน้ากว้างนะครับ เมื่อเรามีสายเลือดของเรานะครับ ไปขยายธุรกิจนะครับ บริษัทมารวยด้วยกันนะครับ จะจ่ายโบนัสให้สูงสุดนะครับ 6 ชั้นในการบริหารทีม แต่จ่ายแบบไม่มีลิมิต จ่ายยังไงเรามาดูกันนะครับ ในเดือนแรกนะครับที่เราไปแนะนำคนมาเป็นสมาชิก ไม่ว่าจะเป็น MC MB หรือเขาจะอัปเกรดเป็น Mobile หรือ VP นะครับ ทุกคนนะครับก็จะใช้กาแฟ 1 ห่อในการสมัครสมาชิกนะครับ กาแฟ 1 ห่อที่สมัครสมาชิกนะครับ ก็จะมีอายุสมาชิก 30 วัน พอถึงเดือนที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ ทุกคนจะดื่มกาแฟเพื่อรักษาสมาชิกภาพนะครับ วันนี้นะครับเมื่อมีการดื่มกาแฟรักษาสมาชิกภาพ บริษัทมารวยด้วยกันนะครับ จะจ่ายโบนัสบริหารทีมแบบนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่า สายเลือดชั้นที่ 1 ของเราหรือชั้นลูกนะครับ เราจะรับ 12 บาทต่อ 1 คนต่อ 1 รหัส สายเลือดชั้นที่2นะครับหรือหลานจะรับ 10 บาทต่อ 1 คนต่อ 1 รหัส สายเลือดชั้นที่ 3 ชั้นเหลน เราจะรับ 8 บาทต่อ 1 คนต่อ 1 รหัส สายเลือดชั้นที่ 4 โหลน เราจะรับ 6 บาทต่อ 1 คนต่อ 1 รหัส สายเลือดชั้นที่ 5 ชั้นลื้อ เราจะรับ 4 บาทต่อ 1 คนต่อ 1 รหัส สายเลือดชั้นที่ 6 นะครับ ชั้นรวย เราจะรับ 2 บาทต่อ 1 คนต่อ 1 รหัส เรามาดูนะครับว่าหลังจากที่เราได้ดื่มกาแฟพีมนะครับ ที่รสชาติกลมกล่อมและมีกลิ่นหอมมากๆ ถ้าเรารู้สึกว่าตื่นเต้นและเราอยากไปบอกคนนะครับ ถ้าเราลองไปบอกคนสัก 5 คนนะครับ เราบอกว่าโอ้โห ในรอบๆตัวเราเนี่ยครับมีคนดื่มกาแฟทุกบ้านเลยนะครับ ทุกบ้านมีการดื่มกาแฟ ถ้าเราเจอกาแฟที่กลิ่นหอม แล้วก็ได้สุขภาพ แล้วก็ราคาไม่แพงแบบนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะไปแนะนำคนสัก 5 คนนะครับ และทุกคนก็รู้สึกเหมือนเราว่ากาแฟพีมคอฟฟี่เนี่ยครับกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อม อร่อยถูกปากจังเลย 5 คนนะครับ ก็จะรู้สึกตื่นเต้น และอยากไปบอกคนเหมือนเรานะครับ ถ้าลูกของเรานะครับ 5 คนไปแนะนำบอกต่อ 5 คนนะครับ 5 ชวน 5 ก็จะเป็น 25 ถ้าคน 25 คนนะครับ รู้สึกเหมือนเรา และอยากจะไปบอกคนต่ออีก 5 คนก็จะเป็น 125 เป็น 625 เป็น 3,125 เป็น 15,625 นะครับ ถ้าในสายเลือดของเรา 6 ชั้น มีจำนวนสมาชิกแบบนี้นะครับ และบริษัทมารวมด้วยกันนะครับ จ่ายโบนัสค่าบริหารทีมตามตารางด้านซ้ายเนี้ยนะครับ ในเดือนนั้นนะครับ เราจะมีรายได้ 48,810 บาทเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้าเราบอกว่า ชวนคน 5 คนนะครับ ยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนเลยที่เรายังไม่ได้ไปบอกนะครับ เราไปชวนต่ออีก 5 คนจะดีกว่านะครับ จาก 5 คนครับก็จะเป็น 10 คน ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันนะครับ คน 10 คนไปชวน 10 คนก็จะเป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านนะครับ ถ้าในเดือนนั้นนะครับ เรามีสมาชิกในสายเลือด 6 ชั้น เต็มแบบนี้นะครับ แล้วบริษัทมารวมด้วยกันนะครับ จ่ายโบนัสบริหารทีมแบบตารางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ในเดือนเดือนนั้นนะครับ เราจะมีรายได้เดือนละ 2,469,120 บาทเลย โอ้โหนะครับ กาแฟห่อละ 200 นะครับ มีรายได้หลักล้านแบบนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับ และถ้าเรานะครับรู้สึกว่ายังมีคนอีกหลายคนเลยที่เรายังไม่ได้ไปบอกนะครับ เราตั้งเป้าไปบอกต่ออีก ครั้งแรกนะครับ 5 คน ครั้งที่ 2 5 คน ครั้งที่3นะครับ อีก 5 คน ครั้งที่ 4 อีก 5 คนครับ รวมเป็น 20 คน แล้วถ้าคนทุกคนคิดแบบนี้นะครับ และถ้าบริษัทมารวมด้วยกันนะครับ จ่ายโบนัสบริหารทีมตามตารางด้านซ้ายนะครับ เราจะมีรายได้เดือนหนึ่ง141 ล้านกว่าๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ให้เพื่อนๆนะครับ ลองท้าพิสูจน์ตัวเองนะครับว่า เรามาเจอกาแฟสุขภาพที่กลิ่นหอมสุดยอดนะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง เราจะไปแนะนำคน และจะมีคนที่ไปแนะนำต่อ และเราจะเกิดรายได้ในการบริหารทีม เราจะเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้เป็นหลักแสน เป็นหลักล้านในบริษัทมารวยด้วยกันได้ไหมนะครับ ให้เพื่อนๆลองท้าพิสูจน์ตัวเองดูนะครับว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ดื่มกาแฟสุขภาพ แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนได้ไหมนะครับ ยังนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับ เวลาเราไปแนะนำคนมาเป็นสมาชิก หลายๆคนนะครับ ก็จะเจอคนที่ สูงวัยนะครับ เป็นคุณป้าคุณอาคุณลุงนะครับ เราไปแนะนำเขามาดื่มกาแฟสุขภาพแล้วนะครับ คุณป้าคุณลุงนะครับ จะไม่ถนัดในเรื่องของการใช้ IT ไม่ถนัดในเรื่องของการใช้สมาร์ทโฟน หน้าที่ของเรานะครับ เมื่อเราไปแนะนำแล้วนะครับ เราก็ไปถามท่านว่า เดือนนี้นะครับ กาแฟหมดหรือยัง จะซื้อเพิ่มไหมนะครับ หลังจากที่เขาซื้อกาแฟไปแล้วนะครับ เราก็จำนะครับว่ารหัสสมาชิกของแต่ละท่านสมาชิกอะไร เขาซื้อกาแฟกี่ห่อนะครับ เราก็ไปเจนรักษาสมาชิกภาพให้เขานะครับ ทุกห่อนะครับที่เราเจนรักษาสมาชิกภาพให้สมาชิกของเรานะครับ บริษัทมารวยด้วยกันนะครับ ก็จะให้ค่าเจนรักษาสภาพนะครับ 10 บาทต่อ 1ห่อต่อ 1 รหัสนะครับ และมีสมาชิกบางคนนะครับ ไปสมัครมาจากทีมอื่น แล้วรู้ว่าเรานะครับขายพีมคอฟฟี่นะครับ เขาก็มาถามซื้อเรานะครับว่าซื้อกาแฟพีมที่คุณได้ไหม เราก็จะบอกว่าซื้อได้ครับ หลังจากที่เราขายกาแฟพีมให้สมาชิกไปแล้วนะครับ เราก็ถามนะครับว่ารหัสสมาชิกเขารหัสอะไรนะครับ เราก็มาเจนรักษาสมาชิกภาพให้เขานะครับ แม้แต่เป็นสมาชิกที่สมัครจากทีมอื่น แต่มาซื้อกาแฟกับเรา เราเจนรักษาสมาชิกภาพให้เขาเราก็จะได้ 10 บาทต่อ 1 รหัสต่อ 1ห่อ แม้แต่เรานะครับเจนรักษาสมาชิกภาพให้ตัวเอง บริษัทมารวยด้วยกันนะครับ ก็จะให้ค่าเจนรักษาสมาชิกภาพ 10 บาทต่อ 1 รหัสต่อ 1 ห่อเช่นกันนะครับโอ้โหบริษัทมารวยด้วยกันนะครับใจดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราขยับทำงานอะไรครับได้สตางค์หมดเลยนะครับวันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับตั้งใจทำธุรกิจและก็ดูแลสมาชิกตัวแทนในทีมของเรานะครับเพื่อให้สำเร็จไปด้วยกันนะครับแล้วมีรายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านที่บริษัทมารวยด้วยกันนะครับทำงานผิดที่10 ปีก็ไม่รวยนะครับทำงานถูกที่ 1-3 ปีก็รวยมารวยด้วยกันพีมคอฟฟี่22 in 1 นะครับ ใครเจอเราคนนั้นโชคดีนะครับ สวัสดีครับ